อันนี้คือเราตั้งใจที่จะทำเสียงให้มันเป็น วอนท่านเจ้า เออวอนท่านเป่า คือเราตั้งใจที่จะทำให้มันเป็นสำเนียงว่ามันจะไม่ชัด เข้าใจนะครับ
ครับ
แต่จริงๆแล้วการสร้างลูกเล่นสร้างสไตล์สร้างสำเนียงแบบนี้ มันไม่ใช่แค่เราต้องทำเสียง
ครับ ครับ
แต่มันคือเราต้องสร้าง feel feel ของตัวเองด้วยว่า
ครับ
feel มันไม่จริงจังอ่ะ feel มันคือ feel มันล่องลอยอ่ะ
ครับ ครับ
วอนฉันวอนคือคือเหมือน เคลิ้มเหมือนเบอร์วอนท่านเป่า คือเคลิ้มและเบอร์อะลองสิ
ครับ
คือคือคือสองอย่างนะ สองอย่างหนึ่งคือทำเสียงอย่าให้ชัดสองก็คือทำ feel ให้มันเคลิ้มและเบลอ
ครับ
ก้มหน้าเลยนะ
ท่านเฝ้า สั่งจันเจ้าออกตามหา นาง
เอาใหม่ยังชัดอยู่
หน้าก็คง
ยังยังยัง
ลูกชมกันอยู
ขอใหม่
่
ยังจริงจังอยู่
วันท่านเป่าสั่งจันเจ้าออกตามหานาง ผู้หน้าคมคมลูกชมกังงด งา